สำหรับกติกาก็ให้กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วนะครับ ก็จะ
ช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง 1,000 Subscriber ด้วยนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ The Poom สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครไม่เข้ามาดูก็ถือว่าพลาดไหมก็อาจจะพลาดนะครับ ก็เพราะว่าคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแจกบัตร ทรูมันนี่ นะครับ มูลค่าเท่าไหร่ก็รอดูกันได้นะ โอเค ก็กติกาในการแจกครั้งนี้นะครับก็ต้องมีกติกานิดหน่อยนะ ถ้าไม่มีกติกานะครับ ก็จะแจกหลายคน ผมก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นนะ ก็กติกาในการแจกครั้งนี้นะครับ ก็มีกติกาอยู่ว่า ให้ทุกคนหรือใครที่ทำอินโทรเป็นนะครับ อินโทรก็คือตอนที่ผม ตอนที่อยู่ต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ ตอนต้นคลิปนั่นแหละอินโทรนะ โอเค ก็ถ้าใครทำอินโทรเป็นนะครับ ก็ ผมจะไป โพสต์ในเพจ Facebook ของผมนะครับ ว่าประกวดอินโทรนะครับ ก็ถ้าใครทำอินโทรเป็นนะครับ ก็ให้ไป คอมเมนต์ไว้ใน เพจ Facebook ของผมนั่นแหละนะครับ ก็เพจ Facebook ของผมนะครับ ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามกดไลค์ก็ฝากไปกดไลค์เพจให้ด้วยนะครับ โอเค ก็ การประกวดอินโทรนะครับ ผมก็จะให้เวลาถึงวันที่ 25 นะครับ 25 ธันวาคมนะ ก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับ ก็ผมจะประกาศผลวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ ก็ให้เวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็ 4-5 วันอยู่นะ โอเค ก็สำหรับกติกาก็ให้กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วนะครับ ก็จะมีโอกาสมากกว่าคนที่ยังไม่กดติดตามนะ ไม่ใช่มีโอกาสมากหรอก ก็คือคนที่ยังไม่กดติดตามก็คือผมจะขอตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ เพราะว่าถ้าจะรอมา แต่แบบว่ามารอให้ผมแจกอย่างเดียวนะ ไม่ดูคลิปอย่างอื่นผมเลยก็จะแบบ มันไม่ใช่นะครับ ก็ ช่วยติดตามผมไว้ดูคลิปของผมทุกคลิปด้วยนะครับ โอเค ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ และผมจะประกาศผลนั่นแหละนะครับ วันที่ 25 ธันวาคมนะครับ โอเค ผมก็จะไปบอกในวันนั้นเลยนะครับ มีแค่รางวัลเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ผมจะแจกนะครับ บัตรทรูมันนี่เอาไว้ทำอะไร ก็ บางคนนะครับ ก็เอาไว้เติมเกม เอาไว้ เติม True Wallet นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ หลายอย่างนะครับ โอเค ก็สำหรับบัตร True นะครับ ก็ผมจะไปประกาศผลวันที่ 25 นะครับ ว่าใครจะได้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากได้บัตร True อันนี้นะครับ ไว้เติมเกมหรือว่าเติม True Wallet ก็สามารถทำอินโทรแล้วไปคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ในเพจ Facebook ผมได้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 25 ธันวานะครับ ผมจะประกาศผลนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเค ก็ผมต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ